ทีนี้อธิบายคำว่าคัมภีรภาพคัมภีรภาพที่ภาษาไทยแปลว่าลึกซึ้ง โอ้ยธรรมะนี่ลึกซึ้งจริงๆนะไอ้คำว่าลึกซึ้งมีอยู่4ประการ1ลึกซึ้งโดยธรรม2ลึกซึ้งโดยอรรถะ3ลึกซึ้งโดยเทศนา4ลึกซึ้งโดยปฏิเวธคือการบรรลุ กล่าวคือแบบแผนแบบแผนคือธรรมะ อรรถะเทศนาและก็ตรัสรู้คือปฏิเวธชื่อว่าแบบแผนเป็นต้นกล่าวคือเหตุและผลอันเผล็ดมาแต่เหตุทั้งเหตุทั้งผลบัญญัติและปฏิเวธเป็นภาวะอันสัตว์ผู้มิได้สั่งสมบุญกุศลสัมภารไว้หาที่พึ่งไม่ได้และอย่างรู้ได้ยากแปลง่ายๆว่าคนไม่ได้สั่งสมบุญมาศึกษาพระธรรมไม่ได้หรอก เรียกว่าอะไรนะเห็นพระไตรปิฎกแล้วก็เปลี่ยนหัวแล้ว ไม่ได้ทำบุญมานะ ก็อย่างที่ว่าคนไม่ได้ทำบุญมานะให้เขาไปเหงื่อแตกเหงื่อท่วมยังไงก็ได้ขออย่างเดียวอย่าให้นั่งฟังธรรมเลย นะยังเคยเห็นไหมไม่เชื่อไปจ้างคนงานที่อาบเหงื่อต่างน้ำวันๆหนึ่งบอกว่าฉันให้รายได้เท่ากับแรงงานของเธอแล้วก็นั่งฟังธรรมอย่างเดียวนะ เขาไม่เอาหรอกเพราะว่าคนที่ไม่ได้สั่งสมบุญมาเนี่ยรับไม่ได้จริงๆฟังธรรมไม่ได้จริงๆเนี่ยนะ แล้วก็ถึงฟังก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าใจได้ ง่ายๆเพราะอะไรเพราะไม่ได้สั่งสมบุญมามันเราทั้งหลายเวลาทำบุญทำกุศลก็อย่าลืมตั้งความปรารถนาใช่ไหมตั้งความปรารถนาเพื่อให้รู้ธรรมถ้าเราฟังธรรมวันนี้เป็นต้นแล้วก็ยังไม่เข้าใจก็แสดงว่าเราบุญน้อยบุญน้อยแล้วทำยังไงเวลาให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาหรือทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตั้งความปรารถนานะว่าขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งโลกุตระธรรม9ในทันทีเป็นต้นเนี่ยก็ตั้งความปรารถนาไว้เลย ขอให้เป็นปัจจัยให้ได้ตรัสรู้มรรคผลเป็นปัจจัยให้ตรัสรู้อริยสัจธรรมตามที่พระพุทธเจ้าสอนทำบุญและตั้งความปรารถนาอย่างนี้เอาไว้ก่อนถ้าไม่ได้ทำบุญตั้งความปรารถนาเอาไว้นะ ยากเหมือนกันนะอย่าว่ายากที่จะบรรลุเลยยากที่จะนั่งฟังได้นะฟังครั้งเดียวก็พอแล้วว่างั้นนะลึกมากว่างั้นเรานี่บุญน้อยเลยเลิกเรียนไปเลยอันนั้นหนักกว่าเก่าเนี่ยดูท่าอาภัพยาวแน่ เพราะว่าพวกที่บุญน้อยเนี่ยนะไม่ได้สั่งสมบุญมาเนี่ยก็ยากที่จะตรัสรู้ได้เหมือนอะไรเหมือนมหาสมุทรอันสัตว์ทั้งหลายมีกระต่ายเป็นต้นไม่อาจจะหยั่งลงได้เคยเห็นกระต่ายเที่ยวทะเลไหม นะ ไปว่ายเล่นกลางทะเลเลยนะ เพราะอะไรเพราะเป็นของลึกไม่ใช่วิสัยของกระต่ายชั้นใด พระธรรมก็เหมือนกันไม่ใช่วิสัยของพวกอเหตุกะปฏิสนธิ พวกที่เกิดด้วยอเหตุกะปฏิสนธิเช่นเดรัจฉานเป็นต้นฟังธรรมไม่ได้ ไม่เชื่อลองเล่าให้สัตว์เลี้ยงที่บ้านฟังดูสิ จะฟังไหมล่ะไม่ได้หรอกถ้าพวกไม่ได้สั่งสมบุญมาเกิดเป็นอเหตุกะปฏิสนธิก็ไม่ได้หรือเป็นมนุษย์ถ้าเป็นพวกทวิเหตุกะปฏิสนธิก็ฟังไม่ได้ไม่เชื่อก็ไปประกาศอริยสัจในโรงเรียนเด็กปัญญาอ่อนดูสินะจะได้ไหมพวกทวิเหตุก็ฟังไม่ได้ หรือพวกติเหตุแต่ไม่ได้ตั้งอัธยาศัยเพื่อเรียนพระธรรมก็ฟังไม่ได้เนี่ยนะถึงจริงอยู่เขาเกิดมาด้วยติเหตุกะปฏิสนธิแต่เขาไม่ได้ตั้งความปรารถนาไม่ได้ตั้งอัธยาศัยมาก็เรียนอริยสัจไม่ได้เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาเนี่ยตรงๆแล้วท่านบอกว่าเกิดครั้งคราวในโลกนี้ เทวดาในสมัยพุทธกาลก็ยังพูดเหมือนกันบอกว่าพระพุทธศาสนาหรือพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาในโลกเป็นครั้งคราวเท่านั้นแหละ เมื่อเกิดขึ้นมาในครั้งคราวเนี่ยท่านเสียใจมากที่ไม่ได้มาฟังธรรมต่อพระพักต่อพระโอษฐ์เป็นต้นเนี่ยนะ แต่ตอนนี้ของเราก็เหลือคำสอนใช่ไหมแต่เขามาเชื่อโดยสุจริตใจจริงๆว่าไม่นานคำสอนนี้หมดแน่ อันนี้เชื่อด้วยว่าฟื้นฟูยังไงให้สำเร็จบอกว่ายาก ไม่เชื่อดูของมาจะชวนใครอ่านพระไตรปิฎกได้ตลอดชีวิตได้บ้างนะดูท่าแล้วจะยาก <laughs> ดีไหมดีศรัทธาไม่ศรัทธาเอาไหมเอาไว้ก่อน โดยมากก็เป็นอย่างนี้เราก็เลยเชื่อแล้วว่าเสื่อมจริงๆอะนะเชื่อถามว่าศาสนาเนี่ยนะเสื่อมจากใครเอาเสื่อมจากพระสารีบุตรไหมเสื่อมจากพระอานนท์ไหมก็เสื่อมจากเราท่านๆนี่แหละก็ดูว่าชาตินี้นะตั้งใจไว้ยังไงอ่านพระไตรปิฎกทุกเล่มเลย ชาตินี้จะต้องปฏิบัติตามคำสอนในพระไตรปิฎกไว้เลยใครตั้งไว้อย่างนี้บ้างเนี่ยนะจะมีสักกี่คนเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นไอการที่ไม่ตั้งแบบนี้เนี่ยประกาศได้เลยว่าเสื่อมแน่นะก็เสื่อมจากใจใครก่อนก็เอาว่าเป็นรายคนนะแต่รวมๆแล้วเสื่อมแน่นะ ก็บางคนเนี่ยพอเขาเลิกเรียนตัวเองก็เลิกไปด้วยเลยนะปิดคัมภีร์ปิดตำราปิดอะไรไปหมดไปที่ไหน ก็ลืมหมดเลยเพราะศาสนาเสื่อมจากใครเพราะวันวันหนึ่งเนี่ยใจของเราเนี่ยเสื่อมจากศาสนาหรือว่าอะไรมากกว่ากันเสื่อมกับไม่เสื่อมไหนมากกว่ากัน ก็เสื่อมมากกว่าเพราะว่าวันวันหนึ่งเราคิดถึงคำสอนได้เท่าไหร่ล่ะอยู่กับคำสอนแค่ไหนนั่นแหละประกาศว่าเจริญหรือเสื่อมเพราะศาสนาไม่ใช่กระดาษ ศาสนาไม่ใช่รูปเล่มแบบนี้ศาสนาอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่สภาพจิตของเราทั้งหลายจิตที่เป็นไปกับคำสอนจิตที่เป็นไปกับไตรสิกขาจิตที่เป็นไปกับศีลสมาธิปัญญาจิตที่เป็นไปเพื่อการรู้แจ้งอริยสัจนั่นแหละพระศาสนาดำรงอยู่ตรงนั้นถ้าจิตไม่เป็นไปกับสิ่งเหล่านี้ศาสนาไหน ศาสนาไม่ได้อยู่ที่ผ้าศาสนาไม่ได้อยู่ที่ร่างกายศาสนาไม่ได้อยู่ที่โบสถ์เป็นต้นเนี่ยนะศาสนาอยู่ที่สิกขาอยู่ที่วิชาและความรู้อยู่ที่ความไม่โลภไม่โกรธและไม่หลงเป็นไปกับศีลสมาธิปัญญา พันเพื่อคำสอนเหล่านี้ผู้ที่ไม่ได้สั่งสมบุญไม่ได้สั่งสมอัธยาศัยไม่ได้ตั้งความปรารถนามาก็ยากที่จะ รู้ได้พูดแบบในหนึ่งที่ว่าเมื่อกี้ว่ายากที่จะทนฟังได้เนี่ยนะ ยากที่จะทนฟังอ่ะนะน้อยนักแต่ทนฟังบ้างฟังทนบ้างส่วนหนึ่งก็เริ่มทนฟังก่อนนะพอไม่เข้าใจแล้วเริ่มทนฟังแล้วทีนี้ทนเนี่ยมันมีขอบเขตจำกัดใช่ไหม ก็เลยเลิกทนเลยคราวนี้ตะบะแตกเลยเลิกเลย ตัวเองก็เลยปิดตาตัวเองสนิทเลยไม่เห็นแล้วพระพุทธเจ้าไม่ดูอีกต่อไปไม่ดูแล้วพระธรรมเนี่ยนะก็ขอบอดตลอดไปดีกว่า นะเที่ยวดีกว่านะสบายใจดีอย่างเงี้ย